ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจอยู่ครับ
<laughs> ดีใจสิได้บิน หรือว่าดีใจสิเปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนใจสิบ่บินบ่
บ่ครับ
บัวครับ
<laughs> บัดนี้เหลือไผก่อนนะ
เหลือ
เลือ
เหลือศักดา
สักดา
ครับ
ศักดาวีซ่าวันที่6 พี่แจ้งไปแล้วเด้อ
แม่น
ครับ
แล้วเดี๋ยวบอกแกให้มานี่จักหน่อยบ่รู้เรื่องไปนั่งอยู่ทางล่างแล้วก็บ่รู้เรื่องจักเขาเว้าอีหยังอีหยังแล้วก็บางคนก็สิเป็นแบบว่า ผมบ่เห็นผู้ใดขึ้นมาผมเลยบ่มา พี่อิ๋วเอิ้นแต่คนที่มากับพี่ เข้าใจบ่เออบอกแกไว้เด้อสั่งแกไว้ แล้วก็อัน ของพวกเธอนี่ระบุว่าเดี๋ยวเด้อ รถไฟฟ้าใต้ดิน ของ ศักดานี่ พี่ระบุให้ไปมองเดียวกัน เอ๊ะนายจ้างเดียวกันก็น้องคนนี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน อ๋อนี่อูกัวนี่ลู่โจอ๋อคนละอัน รถไฟฟ้าใต้ดินเขตไทเปอยู่ไทเป
ครับ
ไทเปหลายหลายก่อสร้างเนาะ แล้วก็อย่างที่พี่บอกไอ้ถ้าติดตามพี่ในเฟซเห็นบ่
ครับ
นั่นก็ไปล้างรถ ไปลกหญ้าเห็นบ่
เห็นครับ
ก่อสร้างเออเห็นบ่
เห็นครับ
นั่นก็ไปดูดฝุ่น บางอันพี่ก็เอาลงบ่ได้เพราะว่าย้านเขาเห็น อันนอนเล่นหั้นนะนอนเล่นอันส่งมาให้พี่หัวน่ะ
อ๋อครับ
เออนอนเล่นเอาโอ ลบหลีกที่อู้แบบใดก็เรื่องของพวกเธอ อันนี้เฮ็ดเอา แนวใดมันสิสำบายเจ้าของน่ะเฮ็ดงานให้เขา เขาเอิ้นว่าไงบ่แม่นว่า เขาเอิ้นว่าไงบ่แม่นว่าพี่สอนให้เป็นคนขี้คร้าน ความหมายคือว่าคันเราเฮ็ดเต็มที่หลายมันเมื่อย เมื่อยแล้วเราพักผ่อนบ่เพียงพอมีโอกาสที่จะแบบ เขาเอิ้นว่าไงล่ะ ไหลตายได้เดะ
ครับ
มันเมื่อยเดะเข้าใจบ่
ครับ
เราก็เฮ็ด อันเป็นตาพักเราก็พักคันเราคิดว่าเราเมื่อยที่จริงมันบ่ได้เมื่อยแบบนั้น พี่ถามเนาะเขาเจ้าสิร้อน เพราะว่ามันเป็นอากาศร้อนเดะตอนนี้ไต้หวันน่ะ มันร้อนแล้วก็บ่มีหยังย่างไปย่างมาถ่าเวลามันเลยคือจั่งโดน คือจั่งคนไอ้อันนบอัดคลิปมาโอ้ยถ่าระฆังดังว่าแม่นมวยช่อง7น่ะแล้วแต่เขาสิอัดมาให้พี่ดอกเออพวกเธอสองคนก็ส่งมาให้พี่เบิ่งไปฮอดพี่อยู่มาฮอดแล้วห้องพักเป็นจั่งซี้จั่งซี้แต่ลางคนไปฮอดแล้วเมื่อยนอนก่อนก็บ่เป็นหยังแต่ว่าส่งข่าวพี่จักหน่อยได้ว่าฮอดแล้วเด้อครับผมนอนก่อนแล้วมื้ออื่นก็จั่งแบบว่าถ่ายห้องนอนน่ะมาให้พี่เบิ่งแล้วนอนห้องละจักคนพี่จะได้รู้ว่ามันจริงตามที่เขาแจ้งบ่เพราะว่ามันจะได้รู้แล้วบัดนี้เวลาคนใหม่กำลังจะเข้าไปเขาสิติดชื่อไว้เราก็จั่งคอยเบิ่งว่าไอ้ศักดาน่ะเขามาติดชื่อหรือยังเออว่าสิได้ไปนอนห้องใดห้องใดเพราะว่าอันนี้พี่ก็บ่รู้ส่วนเรื่องห้องนอนน่ะไอ้เอเย่นหรือว่าล่ามใช้งานเนี่ยเขาเจ้าเป็นคนคุยง่ายอยู่พี่เข้าไปเยี่ยมมาทุกไซต์เบิดแล้วพี่รู้จักเบิดทุกไซต์ บอกมากับพี่อิ๋วนี่เขาฮู้เลยเออมากับพี่อิ๋วเพราะว่าพี่ไปเยี่ยมมาเบิดแล้ว แล้วก็พี่น่าจะบอกตอนมาวีซ่าแล้วเขามีสิทธิ์โยกย้ายเราไปตรงนั้นตรงนี้เหมือนที่บอกแล้วก็แล้วแต่เขาสิใช้ไปเฮ็ดหยังไปล้างรถก็มีไปเก็บขยะก็มีเด้อแล้วแต่เขามันบ่แม่นว่า ไปเฮ็ดก่อสร้างพี่อิ๋วคือว่าให้ผมมาเฮ็ดก่อสร้างไปถางหญ้า ไปคันพายุเข้าฝนตก เฮาก็ได้เงินเขาสิให้เฮานอนอยู่ซื่อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเขาก็สิใช้ไปกวาดนั่นกวาดนี่ลางเทื่อได้ไปล้างห้องน้ำก็มีเด้ออันนี้เว้าไว้มันจั่งบ่ผิดกันเข้าใจบ่รายงานพี่ตลอดเด้อ
ครับ ครับ
ครับ
มานิด
ครับ
เออครับครับมันล่ะไปฮอดได้กินเบียร์แล้วก็เมา
บ่ครับบ่
เออให้มันแม่นนั่นทั่วไปฮอดแล้วพี่เห็นมิดมิดจักบ่ติดต่อบ่ตอบบ่หือบ่อือสำบายพู้นแหละไปโพสต์อยู่พู้นแหล้วอยู่ทะเลรอๆเฮ็ดใส่มิวสิกเพลงพู้นเด้ เออก็ถ่ายส่งให้พี่เบิ่งเพราะพี่ได้หัวได้ม่วนเออได้พ้อหมู่พ้อหยังพอพี่ได้เห็นพอให้พี่บ่ได้ลืมเดี๋ยวพี่สิลืม
ครับ
พวกเธอน่ะจำพี่ได้อยู่แล้วพี่คนเดียวแบบนี้พี่สิจำได้บ่แม่นบ่ เวลาพี่ไปไทเปโอ้ยไปหามานิดก็น่าเพราะส่งข่าวกันเด้ พี่ก็สิได้รู้ว่าเออพี่สิได้เข้าไปหาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออเฮาสิได้ไปเยี่ยมไปยามกันมันจั่งแม่นว่าส่งไปแล้วก็ไปถิ้มมันอย่าบ่พี่บ่อยากให้คิดแบบนั้นที่พี่บ่ไปลางคนว่าคือบ่มาหาผมเด้บ่ทักมาหาพี่จักเทื่อพี่จำบ่ได้อีหลี
หลายคนนะครับ
มันหลายคนต้องเข้าใจพี่บ่แม่นว่าพี่บ่อยากไปหาไผเด้พี่ไปแล้วมันบ่ทั่วถึงต้องเข้าใจพี่นำสิให้คนผู้หนึ่งไปอ้อมที่เบิดเมืองไต้หวันน่ะมันเป็นไปบ่ได้แต่มื้อนึงนี่ พี่นั่งรถไปกับผู้จัดการนี่ขับรถนี่มื้อนึงพี่ไปได้แค่มื้อละไส้สองไส้เองเด้เพราะว่าได้ไปแต่ยามเลิกงาน
อืมครับ
นึกออกบ่
ครับ
บัดนี้ไปเลิกงานแล้วลางมื้อก็ได้ไปแค่ไส้เดียวกว่าซัวสิเว้ากับเขาแล้วเขาดีใจเนาะเขาเห็นเฮาซัวสิเว้านำเขาแล้วก็ 3-4 ทุ่มละ เออพี่ก็ต้องได้ไปอีกมื้ออื่นก็เป็นได้ไปไส้เดียวจังซี่น่ะสิไปยามมื้อเว้นพวกเธอก็เฮ็ดงานไปวันหยุดบ่อยู่ เคยมีพี่ไปวันอาทิตย์พี่ว่าถ่าพี่นะเด้อออกไปแล้วหาผู้สาวเอ้าโอ้ยพี่อุตส่าห์โทรบอกว่า พี่อุตส่าห์โทรบอกว่า ไอ้ถ่าพี่นะเด้อพี่กำลังสิเข้าไปพี่สิเข้าไปเยี่ยมมันถือวันอาทิตย์พวกผมออกมาแล้วครับอยู่ร้านไทย ไปกินเหล้ากินเบียร์เรียบร้อยแล้วก็บ่เป็นหยังพี่สิพยายามบ่ไปวันหยุด <laughs> เออก็ไอ้เฮ็ดงานได้บ่ได้ย้ายแผนกย้ายงานบ่ได้แล้วแต่เขาสิจัดให้ไปลงหม้องใดเฮ็ดหม้องใดเด้อ
ครับ
อันเคยไปบ่ไต้หวัน
ครับ บ่ครับ
บ่เคยครับ
บ่เทื่อแรกเมืองนอกบ่เคยไปบ่
บ่ครับ
บ่ครับ
อยู่บ้านหยังก่อนนี่ เป็นจังหวัดใดก่อน
อยู่
ยโสครับ
ยโส
ยโส เอ๊ะมาสมัครงานอยู่ออฟฟิศเด้เนาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
นั่งรถมาจากไส
แต่
นั่งรถตอนนี้มื้อคืน
ตอนไปสมัครน่ะ
ไปอยู่บ้านแฟนครับ
โอ้บ้านแฟนอยู่อุดร
ครับ
โอ้ได้แฟนจังหวัดเอ้ยไอ้จังหวัดอุดรอำเภอใด
แม่นครับ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
อ๋อเออใครอยู่เอ้าได้เดี๋ยวเป็นพี่น้องกันก็ได้แฟนอุดรนำกันเหรอ
ครับ
ชวนกันมาเอาแฟนอุดรบ่
แม่นครับ
<laughs> เอาแล้วศักดาอยู่ไสบัดนี้
ศักดาอยู่ยโสครับ
ศักดา ยโสครับ
อ๋อบ่ได้เมียอุดร
บ่ครับ
มีบ่มีเมียบ่
มีครับ
โอ้มีอยู่นึกว่าสิตอบว่าบ่มีสิหาให้อีก <laughs> สองคนนี้ยังมาเอาไอ้ผู้ใดเป็นพ่อแม่เดียวกันก็
ผมครับกับศักดาครับ
อ๋อเธอกับศักดาพ่อแม่เดียวกันอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องอ๋อได้ไปนำกันก่อนศักดามาเดินเรื่องที่หลัง
แม่นครับ แม่นครับ
แม่นครับ
ก็เลยบ่ได้พร้อมกันเพราะว่าเอกสารเฮาสองคนพร้อมก่อนบ่ซั้นน่ะได้ไปพร้อมกันแต่ว่าการรับรองเอกสารก็อยู่ที่นายจ้างคือเก่าว่าเขาสิให้เอาเข้าไปจักคนจักคนจั่งซี้น่ะแต่ถ้าสมมุติว่านายจ้าง พี่บ่แน่ใจว่าของศักดาแต่พี่ระบุไปเด้ว่าสามคนนี้ต้องการอยู่ด้วยกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาแยกกันอีหลีอิหยังน่ะก็บ่ต้องโวยวายเพราะว่ามันไปหากันได้อยู่แล้วไซต์งานมันบ่ได้อยู่ไกลกัน
ครับ
มันอยู่ไทเปเพราะว่าพี่บ่แน่ใจเพราะว่าเขาเขียนมาแบบนี้เพราะว่าศักดาเอกสารก็ครบแล้วหรือว่านายจ้างอาจจะรับรองอีกงานหนึ่งแต่อาจจะได้ไปอยู่นำกันก็ได้หรือจั่งใดเดี๋ยวจั่งบอกพี่อีกเทื่อนึงว่าได้ไปอยู่นำกันบ่เด้อแล้วมีหยังก็แจ้งข่าวส่งข่าวพี่มาเนาะ พี่เว้าเอาเว้าเอาบ่ถามหยังเลย มีหยังสิบอกเมียบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นพี่ไปส่งบินพี่สิไปสัมภาษณ์อีกเด้อยู่สนามบิน
เดี๋ยวแฟนมาส่งอีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาส่งไงครับ
มาให้มันบ่บอกว่าถ้าประตู
มา
ครับ
7ประตู7ชั้นสูงสุดเลยเด้อชั้น4จักเขาเอิ้นชั้น4หรือชั้น5แต่ว่าให้ไปท่าอยู่ประตู7เดี๋ยวมื้ออื่นพี่อิ๋วสิพาไปส่งเดี๋ยวพี่สิแจ้งคนขับรถไว้ปกติเป็นหน้าที่ของคนขับรถไปส่งเดี๋ยวพวกเธอสองคนกรณีพิเศษจ่ายค่าน้ำมันรถพี่มาเด้อสิจ่ายบ่ <laughs> ที่จริงมื้อนี้พี่ต้องกลับบ้านก็กลับบ่ได้เพราะว่าเขาแจ้งบินกระทันหัน
ครับ
วันที่3 8 9 10 11คนพู้นน่ะพี่เลยว่าโอ้ว่าสิกลับบ้านไปหาพ่อว่าซั่นบ่ได้กลับซ้ำ สรุปว่าพี่ก็เลยได้อยู่ส่งพวกเธอบ่ซั่นพี่ก็สิได้คุยกับพวกเธอเสร็จแล้วพี่กลับได้นี่
ครับ
ที่จริงเพราะว่าสิบ่ได้อยู่ส่งบินวาสนาสิได้พี่สิได้ไปส่งบินพวกเธอเอาโอเคเดี๋ยวพี่ให้ไปเซ็นเอกสาร
ครับ
ตามที่พี่บอกเนาะแล้วมีหยังก็ติดต่อมาหาพี่ตลอดเด้ออย่าลืมเด้ครับครับนี่ครับครับนี่
ครับ
ครับบ่ลืมครับ
เอ
บ่ลืม
ออย่าลืมเด้อ